รูปทรงเลขคณิตอยู่บนเล็บจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ รูปทรงเลขคณิตก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมบ้างสามเหลี่ยมบ้างรูป สี่เหลี่ยมพื้นผ้าสี่เหลี่ยม จัตุรัสอะไรพวกนี้ค่ะ เอามาทำลายเป็นยังไง สีที่เราใช้ก็คือสีดำ เวลาเราตีโจทย์ก็คือดู ทำทีละชั้นทำ คือแบบลูกค้าจะให้เรามาเวลาเราทำเล็บเนี่ยลูกค้าจะให้แบบเรามา ลูกค้าก็จะถามราคาว่าเท่าไหร่ ถ้าเราทำได้ก็บอกราคาไป ก็กะว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ก็ตีเป็นราคาออกมาเสร็จ ตกลงทั้งสองฝ่ายแล้วถึงจะเริ่มทำมาดูกันว่าสีลูกค้าเอาตามนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะเพราะขึ้นอยู่กับถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าฉันขอสีที่แตกต่างกันราคาก็จะแตกต่างกันทำไมต้องแตกต่างกันก็เพราะว่า เราใช้เวลาในการทำ นานขึ้นนั่นเองถ้าเกิดสีละลายสีอ่ะเพราะเนื่องจากว่าแต่ละนิ้วไม่เหมือนกันใช่ไหมคะลูกค้าบอกฉันแค่ทาสีเองทำไมต้องคิดเพราะว่าเวลาเนี่ยสมองเราเนี่ยมันเรียบเรียงไม่ทันมันก็จะใช้เวลาคิดนิดหนึ่ง เราก็วาดก่อนนะคะจะวาดไปครึ่งอย่างที่ครูทำมันก็ไม่ได้ครึ่งนะเป็น3ส่วน4แบ่งเล็บออกเป็น4ส่วนคือมันจะมีแบบตามที่ครูให้ดูเมื่อกี้แล้วก็วาดใช่ไหมคะ ก่อนที่จะไปลงอีก layer หนึ่งครูก็ลง matte ไปก่อนนะคะลง top matte ไปก่อน แล้วก็เข้าอบ ก็สลับมือกันก็ปกติแล้วก็มาวาด อีก มาวาดรูปสามเหลี่ยมทับข้างบนรูปลายเนี้ยหรูมากขอบอก เห็นไหมลูกค้านี่ช่างคิด <laughs> ไม่ใช่เรานะครูนี่แค่เป็นคนที่ครูแทบจะไม่ได้ใช้สมองตัวเองเลยนะใช้แค่ตีโจทย์เฉยๆเวลาลูกค้าให้มาว่าโอเค ฉันทำลายนี้ฉันต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ แล้ว ก็ขึ้นอยู่กับอย่างที่บอกเวลาเราจะทำหรือก่อนที่จะรับงานกับลูกค้า เนี่ย ครูเป็นมาก่อนนะครูถึงได้พูดได้เต็มปากเลยว่า อย่าสักแต่ว่าฉันดีใจที่ได้รับลูกค้า เพราะผ่านไปสิ้นเดือนไม่มีตังค์ผ่อนรถ <laughs> ไม่มีตังค์ค่าซื้อสีใหม่ไม่มีตังค์ค่าซื้อ base coat อะไรพวกเนี้ย มันสำคัญนะคะสำคัญจริงๆ อย่าสุขแต่เอาแต่สุขแต่ใจเพราะเนื่องจากถามอ้าวแล้วทำไงอ่ะก็เราเริ่มต้น เริ่มได้แต่อย่าให้นาน นะคะเริ่มได้แต่อย่าให้นาน ก็คือฝึกสิ่งที่เราต้องทำคือฝึกให้เราเก่งแล้วก็พัฒนาไปอีกระดับหนึ่ง แล้วเราก็สามารถอยู่ในระดับที่ว่าจะ ตั้งราคาได้เอง โดยที่ลูกค้าไม่มา ถามหรือต่อรองราคาเราต้องอยู่ในระดับนั้นในเมื่อที่เราทำงานมานานแล้วใช่ไหมคะแต่น้องใหม่เราเริ่มได้เพื่อ1เราต้องการลูกค้า2เราต้องการเงินมาหมุนเวียนซื้อฝึกมือนั่นเองเรายังทำได้แต่อย่าให้นานเพราะอย่าลืมพวกงานที่เราทำทุกวันเนี่ยพอเราทำทุกวันเนี่ยมันจะพัฒนาขึ้นมาเอง แต่ก็เกิดว่าคนที่ยังทำทุกวันแล้วยังอยู่เหมือนเดิมไม่พัฒนานี่ เราต้องมากลับมาดูตัวเองว่า เราตกหล่นตรงไหนทำไมเราถึงไม่ไป ขึ้นไปอยู่ในระดับ อื่นนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ เป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ